สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำข้อความแบบ Cinematic นะครับ ก็จะเป็นข้อความแนวๆประมาณนี้นะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ ก็หลักๆของคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำเอฟเฟกให้เพื่อนๆรู้เพิ่มอีก1ตัวนะครับ ก็เอฟเฟกที่ผมจะมาแนะนำก็คือจะเป็นเอฟเฟกที่มันแบบไว้คอยทำให้ระยะห่างระหว่างตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยมันค่อยๆห่างออกจากกันนะครับ มันจะแบบเหมือนกับพวกตัวหนังสือของตามหนังที่เขาใช้กันอ่ะแนวๆประมาณนั้นเลยนะครับ ไปลองดูที่วิธีทำกันเลยครับ ก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมข้อความที่ผมจะทำ เราก็มาสร้าง new composition ใหม่ครับ ก็มาคลิกขวาตรงนี้ครับ new composition ก็ตั้งค่าตามที่เพื่อนๆต้องการเลยแล้วกันนะ ตรงนี้นะ ผมก็ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะทำเป็น 4K อะไรก็แล้วแต่นะ frame rate ผมก็จะใช้สัก 30 แล้วก็ duration อาจจะเอาสัก ผมจะเอาสัก 20 ก็ได้ 20 วิก็ 20.0 กดไป แล้วก็ได้หน้าตามาอย่างนี้ใช่ไหม มาถึงเนี่ยครับ เราก็มาพิมพ์ข้อความไปเลย ผมก็จะพิมพ์ว่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาแบบเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนอะไรให้แบบตามที่เราต้องการนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อันนี้แหละ แต่ผมจะเอาตัวหนาหน่อยนะเราก็ดูตัวที่มันแบบมีตัวหนาตัวบางให้เราเล่นอ่ะ มันก็จะแบบจะได้หลากหลายหน่อย แล้วก็ขยายสักนิดนึง แล้วก็มาที่อะไรนะ กดให้มันอยู่กึ่งกลางไปเลย แต่ผมจะให้มันกึ่งกลางแล้วเลื่อนขึ้นบนไปนิดนึงก็ได้อะแล้วก็มาที่ตรงข้อความของเรากดตัว P นะครับ แล้วก็เลื่อนแกน Y ขึ้นไป แนวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะมีข้อความขึ้นอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน ด้านล่างมันนะ ก็ Cinematic Title อย่างนี้ แล้วก็ผมก็จะชอบให้ไอตัว Anchor Point เนี่ยมันอยู่ตรงกลางด้วยนะ ก็ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Control Alt Home 3 ตัวค้างไอ Anchor Point มันก็จะไปอยู่ตรงกลางแล้ว พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดตรงลูกศรลงมานะ2ที ตึกให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรง opacity เนี่ยให้เพื่อนๆกดนาฬิกาจับเวลาไปเลยครับ ไอตรงเนี้ยมันเป็น 100% ใช่ไหมมันเป็นจุดหลังเราต้องเลื่อนออก พอเรากดสร้าง keyframe มาแล้วเนี่ยเราเลื่อนออกไปสักประมาณ 4 วิก็ได้ไอตรงนี้เราวางไว้ก่อนคร่าวๆว่าระยะเวลานี้เนี่ยเราพอใจไหม พอลากออกไปแล้วเนี่ยไอเรายังอยู่เฟรมแรกอยู่ใช่ไหมพิมพ์ตรงนี้ไป0เลย แล้วเราลอง play ดู มันก็จะค่อยๆ fade มา ผมว่าระยะเวลานี้กำลังดีนะ fade ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกเหมือนเดิม มาตรงคำว่า animate นะ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ tracking ตัวนี้นะ tracking เพื่อนๆกดไปเลย ไอตัวนี้เนี่ยแหละที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆสร้าง keyframe ไปหนึ่งทีปุ๊บ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดศูนย์ใช่ไหมเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ออกมา สักประมาณเราดูว่าเราชอบใจประมาณกี่วิ เราอยากทำข้อความนี้ประมาณกี่วิ เดี๋ยวผมดูที่ประมาณ 10 วิก่อนละกัน 10 วิประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการเลื่อนตรงนี้ไปเลยนะ เลื่อนตัวเลขเนี่ย เราลองเลื่อนดูว่าเราชอบใจประมาณไหน มันก็จะห่างออกจากกันนะในแต่ละตัวเนี่ย ซึ่งในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะ ผมอาจจะไว้ประมาณนี้แล้วกัน ลอง play ดูก่อน ดูดีอยู่นะ ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ ใช้ได้ แล้วก็พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ผมจะเอาให้ไอตัวที่มันแบบ fade เนี่ย ผมจะเอาให้มันแบบค้าง fade ไว้ประมาณนี้แล้วผมจะ fade ออกนะ ผมจะ fade ออกประมาณนี้ แต่เราต้อง add keyframe ขึ้นมาก่อน keyframe เนี่ยที่เรา add เนี่ยมันต้องเป็นตัวเลขเดียวกันกับตัวนี้ เราจะก๊อปตัวนี้เลยก็ได้ หรือเราจะมา add keyframe ตรงนี้ก็ได้นะ ปุ๊บ มันก็จะได้ keyframe ค่าเดียวกันกับตัวนี้ พอเราได้ keyframe ค่าเดียวกันเนี่ย มันก็จะระยะเวลาเนี่ยมันก็ยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันยังไม่ fade ออก แล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สักประมาณให้มัน fade สุดอะประมาณนี้ก็ได้ แล้วผมก็จะพิมพ์ตรงนี้ไป0ปุ๊บ แล้วเราลองเล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม ค้างอยู่แล้ว fade ออกปุ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ แค่นี้ก็คือได้ละ Cinematic Title ใช้กับ MV หรือใช้กับแบบหนังสั้นอะไรเงี้ย ก็เหมาะเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดู หรือจะใช้แบบ trailer ที่เป็น MV หรือ teaser อะไรเงี้ยเหมาะแน่นอน แล้วก็ผมจะพิมพ์ข้อความด้านล่างนะ ก็เอาเส้นมาไว้สักประมาณตรงนี้กันก็ได้ แล้วกดที่ตัวข้อความนี้เนี่ยแหละ กด Ctrl D มันก็จะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย กดตัว P ที่คีย์บอร์ด เราก็เลื่อนมันลงมาปุ๊บ แล้วผมก็จะเปลี่ยนคำมัน ผมจะพิมพ์ว่า After Effects ก็ได้ ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร ก็พอพิมพ์เสร็จเนี่ย ผมจะปรับให้ไอตัวนี้เนี่ย แบบให้มันเล็กลงอ่ะ ให้มันเล็กลง ว่าเราต้องทำให้มันแบบให้มันดูมีอะไร ให้มันดู cinematic แล้วผมจะปรับจากตัวหนาให้มันบางลงสักนิดนึง แล้วผมก็จะเลื่อนขึ้นไปให้มันอยู่ใกล้ๆกันอีกนิดนึง พอได้ไหม ประมาณนี้ไหม ลอง play ดู ใช้ได้นะ แต่ผมจะให้ไอ้คำด้านล่างเนี่ยขึ้นช้ากว่าด้านบนสักนิดนึง ถ้าเราจะให้มันขึ้นช้ากว่านิดนึงเนี่ยเราจับมันเลื่อนเลยนะ เลื่อนถอยหลังไปนิดนึงนะครับ จับเลื่อนอย่างนี้เลยนะ แค่นี้มันคือห่างกันละ เพราะว่า keyframe มันห่างกันละ เพื่อนๆกดที่ตัวข้อความอันนี้ก็ได้ ข้อความที่ 2 กดตัว U นะปุ๊บ มันก็จะโชว์แค่ keyframe ขึ้นมา เนี่ยครับ keyframe มันเหลื่อมกันละ เราลอง play ดูใหม่ นี่ครับแต่มันเหลื่อมกันน้อยไป ผมเอาเหลื่อมอีกแล้วกัน อย่างนี้ ปุ๊บ นี่ แค่นี้ โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะ มันดูแบบเรียบๆง่ายๆอ่ะ แต่มันดูมีอะไรอ่ะ ก็เพื่อนๆจะพิมพ์คำต่อไปเนี่ยเราก็ก๊อปไปใหม่ หรือเราจะทำยังไงเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยแหละ มันก็ประมาณนี้เนี่ยแหละ จริงๆไม่ได้มีอะไรเลย ข้อความพวก cinematic เนี่ย หรือเราจะไปใส่ blur แบบใส่ Gaussian blur ขึ้นมาทีแรกนิดนึงก็ให้มันเป็นแบบกลิ่นๆก็ได้นะ ผมว่าก็ไม่แปลกนะ พอได้เหมือนกันแต่แค่นี้ผมว่าผมโอเคแล้วอะผมว่างามแล้วอะก่อนจะจบคลิปนี้นะผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์ template ต่างๆ ขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ หลักๆ อยากจะแนะนำไฟล์ template ข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับ ไฟล์ template ข้อความแบบนี้ครับจะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับแล้วกดที่ตัวไฟล์ template ที่เราลากลงมาครับแก้ไขข้อความของเรานะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับหรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับหรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบไฟล์ template ต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจไฟล์ template แบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับที่คลิปแนะนำนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรอยากแนะนำติชมอะไรตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ